คลิปนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับปลาหมอชุมพรกันนะครับ ว่ามันแตกต่างกับปลาหมอธรรมดายังไงนะครับและประวัติความเป็นมาของปลาหมอชุมพรเนี่ยมันเป็นมายังไงนะครับคลิปนี้มีคำตอบให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เรามาดูความแตกต่างระหว่างปลาหมอชุมพรกับปลาหมอธรรมดาดูนะครับปลาหมอชุมพรนะครับคุณผู้ชมตัวเนี่ยจะใหญ่กว่าปลาหมอปกติเยอะมากๆเลยนะครับราวๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวปลาปกติเลยนะครับ ก็ลองเปรียบเทียบดูก็ได้ครับผมขึ้นภาพให้ดูนะครับคุณผู้ชม อืมยิ่งตัวใหญ่ฝ่าแน่นอนเลยนะครับคุณผู้ชมเนื้อก็จะเยอะฝ่าเกษตรกรที่เลี้ยงเนี่ย ก็จะได้ปริมาณโลที่มากขึ้นนะครับ และที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมมันเลี้ยงง่ายมากๆเลยนะครับมันสามารถเอาไปเลี้ยงบนบ่อซีเมนต์ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นบ่อผ้าใบกระชังบ่อดินทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับสามารถเลี้ยงได้หมดเลยนะครับ คุณผู้ชมคงจะสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมถึงชื่อปลาหมอชุมพร ทำไมไม่ชื่อปลาหมอสุราษฎร์ทำไมไม่ชื่อปลาหมอพิจิตร <laughs> ก็เดี๋ยวผมพาไป ดูคำตอบกันนะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับปลาหมอชุมพรก็คือปลาหมอพันธุ์ไทยแท้บ้านเรานี่แหละนะครับ ได้รวบรวมปลาหมอแหล่งต่างๆนะครับ โดยทีมนักวิชาการประมงนะครับศูนย์วิจัยและพัฒนาพันธุกรรมสัตว์น้ำชุมพรนะครับ ก็ได้นำปลาหมอจากแหล่งต่างๆนะครับเข้ามาปรับปรุงสายพันธุ์เข้ามาคัดเลือกสายพันธุ์พัฒนากันอย่างยาวต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกจนถึงพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่กันเลยนะครับ เมื่อทดลองจนประสบความสำเร็จแล้วนะครับ กรมประมงก็เลยอนุมัติตั้งชื่อปลาหมอพันธุ์ไทยนี้ว่าปลาหมอชุมพรหนึ่งนะครับ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าปลาหมอชุมพรนั่นเองนะครับ นี่ก็คือที่มาของคำว่าปลาหมอชุมพรนะครับและที่มาของสายพันธุ์ปลาหมอนะครับ ปลาหมอชุมพรนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าอยู่จังหวัดชุมพรถึงจะเลี้ยงได้นะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับก็นิยมเลี้ยงกันทั่วประเทศเลยนะครับเพราะว่ามันเลี้ยงง่ายนะครับทนแล้วก็ปลาตัวใหญ่ราคาดีนะครับสามารถเลี้ยงในบ่อปูนก็ได้นะครับบ่อซีเมนต์ก็ได้บ่อผ้าใบก็ได้หรือจะเป็นกระชังอะไรเงี้ยก็สามารถเลี้ยงได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับคุณผู้ชมพอจะได้ความรู้กันบ้างหรือเปล่านะครับ หรือพอจะมีแนวทางการเลี้ยงกันบ้างหรือเปล่านะครับ ก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปเกษตรต่อไปด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับสำหรับถ้าใครอยากจะได้ลูกพันธุ์ผมก็พอบอกแหล่งให้ได้นะครับผมไม่มีขายนะครับแต่ผมก็พอรู้จักหลังไมค์มาคุยกันได้นะครับ